สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้าน ละครจักรจักรวงวงกับดิน Pacharapapon นะครับ แม่นาค 2021 ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วคุณผู้ชม 15 วินาทีนะครับ สั้นจุดเดียวเลย แต่ว่าก็มีความน่าสนใจนะครับ ก็เน้นไปที่น้องขวัญอุษามณีที่รับบทเป็นแม่นาคนะครับ เดือนหน้าได้ดูแล้ว ถือว่าไวมากเลยนะ คือเราเพิ่งติดตามข่าวเมื่อเดือนที่แล้วดินก็รายงานไปนะครับ ก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวเปิดกล้องกันไปอุ้ยถ่ายทำไวนะครับ ถามคุณผู้ชมคนละหนึ่งความเห็นนะครับ กับภาพนี้ดีกว่านี่ เป็นภาพตัวอย่างของแม่นาค 2021 ที่เปิดเผยออกมา คุณผู้ชมที่ดูตัวอย่างแล้วนะ รู้สึกยังไงมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะ โอ้ น่ากลัวอยู่นะครับ แล้วประโยคที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ คนชั่วอย่างเองต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน คือแบบโอ้ย น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะออกอากาศเนี่ยเดือนมิถุนาแต่ว่า ดินไม่แน่ใจว่าวันที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ คือเดิมทีดินรายงานว่า 12 มิถุนายนก็อาจจะเป็น 26 มิถุนายนหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมิถุนายนได้ดูนะครับ จะออกอากาศเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มมาแบบค่ำๆมืดๆแบบนี้นะดินว่ามีหลอนอยู่นะครับตัวอย่างนะครับที่ได้เห็นเอา 15 วิที่ได้ดูนะครับ ชวนคุณผู้ชมมาคุยกัน ภาพที่เปิดตัวมาเนี่ยก็จะเป็นแม่นาคนะครับ ยืนอุ้มลูกนะครับ ลูกแดงนะครับ อยู่ที่ท่าน้ำก็มารอพี่มากทุกวันนะครับ มีเสียงกล่อม คือดินรู้สึกว่ามันได้กลิ่นอายมันมีความคลาสสิกกับแม่นาคที่ดินเคยดูตอนเด็กๆอ่ะ มันให้อารมณ์แบบนั้นก็เลยคิดว่าในเวอร์ชันนี้เราก็น่าจะได้ความรู้สึกแบบนั้นบรรยากาศแบบเก่าๆเดิมๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีความใหม่ตรงไหนหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปติดตามดูด้วยกันนะครับ แต่ชอบ มันทำให้นึกถึงตอนเด็กเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดมานี่ก็จะเป็นภาพของ ชื่อนะครับ ชื่อละครก็แม่นาคพระโขนงมีแบบ มือยาวๆนะเก็บมะนาวเก็บมะนาว แล้วถ้าดูดีๆด้านหลังตัวอักษรเนี่ยจะเหมือนมีดวงตาอยู่นะ นี่แฝงอยู่คือมันมีสลับกับเสียงกล่อมใช่ไหมแล้วก็มีเสียงหมาเห่าหมาหอนหมาหอน แล้วก็มีเสียงพี่มากค่ะ คือมันคลาสสิกมากมันคือแบบเดิมๆมากเลยอะ
พี่มาค่ะ
อยากเห็นฉากนี้มากเลยคุณผู้ชมแล้วก็มาที่ฉากที่ว่าน้องขวัญเขาพูดปิดท้ายด้วยแบบตาที่แบบดุเลยนะครับ อย่างที่ดินบอก คนเลวอย่างเจ้าอย่างเองอะไรสักอย่างนะต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน คือดินว่าดวงตาของน้องขวัญอุษามณีเขามีความโดดเด่นอยู่แล้วนะครับถ้าดูตรงนี้ยังไม่พอมาดูภาพที่น้องขวัญเคยลงไว้นี่ อันนี้จะชัดมากเลยนะครับ ด้วยการ อะไรอะตกแต่งแล้วนึกว่าเขาต้องใส่อะไรไปเหมือนคอนแทคเลนส์นะที่เป็นแบบดวงตาอย่างนั้นนะ เนี่ยให้ดูแบบน่ากลัวคือบวกบวกไปเลยอะ นี่ น่ากลัวน่ากลัวจริงอันนี้นะครับ แล้วผมเผมอะไรดูแบบ นี่รู้สึกว่าเหมือน แบบเปียกๆนิดนึงนะ น่ากลัวน่ากลัวอยากดูอยากดูแล้วครับก็อีกแป๊บเดียวเดือนหน้าได้ดูชัวร์ครับเพราะว่าเขามีการยิงตัวอย่างโปรโมทอะไรออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามไปด้วยกันคุณผู้ชมใครที่รอดูแม่นาคพระโขนงขอเสียงหน่อยครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะมาดูด้วยกันนะครับส่วนเรื่องวันทองนะครับวันทองจบไปแล้วเนอะช่องวัน31หลายคนก็ลุ้นอยากให้มีภาค2ดินก็ลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะมีการนำเสนอในมุมของ วรรณคดีขุนช้างขุนแผนนะครับว่าชีวิตหลังจากที่วันทองถูกประหารชีวิตไปแล้วเนี่ยจะหมื่นวัยและเมียของเขาเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงขุนแผนเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวรอติดตามที่ช่วงละครพื้นบ้านละครจากจักรวงศ์ที่ช่อง Pacharapapon นะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับคุณผู้ชมขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดีเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ